มาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายราชานนท์ขึ้นบ้านใหม่ของคุณถ้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อ บ้านสไตล์
มื้อนี้ อยู่บ้านโพใหญ่ครับมื้อนี้มื้อนี้
โพใหญ่ ครับผมสไตล์ยังครับเนี่ย
สายนอดีครับ
นอดิกนับในเนื้อที่
ที่ที่ใช้สอยแปดสิบเอ็ดตาราง
อ่าแปดสิบเอ็ดตารางว่ากี่ห้องนอน
สองสองห้องนอน
สองห้องนอน
ครับ
หนึ่งห้องน้ำ
เนี่ย
หนึ่งห้องรับแขก
ครับสไตล์นอร์ดิก
สายนอดิกครับนี่ครับออกแบบเองเฮ็ดเองคุ้มการสร้างเอง
นอร์ดิกนอร์ดิก นอร์เวย์ต้องเป็นจังสี่ส่งจังสี่
อ๋อเริ่มตั้งแต่ซื้อที่
แม่นครับ
เนาะ เอามา แลกเดิมเดิมที่ครับผมทีมงานมาซื้อที่
ซื้อที่ไร หนึ่งกับหาสิบตารางว่า
ไร่หนึ่งหาสิบตารางว่าครับผมอ่า มือนี้มาขึ้นเอาเลิกเอาไส้ไปพาเบิ้งพี่น้องเบิ้งกันนะบรรยากาศ
ครับ ก่อสร้างนี่ก็
ใส่เวลาโดนบ่
น่า สาม เก้าสิบมือทั้งหมด
เกือบสามเดือนเนาะ
แม่นเกือบสามเดือนครับ
ครับทีมงานเฮาคุ้มการก่อสร้างเองครับ นี่เข้ามาด้านใน ครับผมเข้ามาด้านในนี่คือสิเป็นในโซนของห้องรับแขก
แง่ของรับแขกครับ
อ่านี่ครับ
สว่างไสวัย
ห้องรับแขกสวยงามครับพี่น้องนี่ออกแบบเองครับทีมงานมามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ของเฮานี่เป็นห้อง
ห้องนอน
ห้องนอน ครับ
ยังไม่มีหยังหรอกครับ
อ่าสวยงามครับ
โล่ง
นี่แหละครับผมออกแบบโอ้คือหน้าต่างหลายแต่เฮาออกแบบตอนนั้นให้มองเห็นได้ชัดเจนบ่
แม่นเดี๋ยวอาจจะติดผ้าม่านอยู่
อ่า อ่าเปิดโล่งเนาะ
นะครับเป็น
อ่า
ผ้าม่านตีบติด
ครับผมเดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวกำลังทีมงานเรากำลังสิเอาเข้ามาต่อไปแต่ว่ากองเอา
เป็นสีอีกแบบนึง
อ่าคนละสีเนาะเราจะเห็นความแตกต่างครับนี่
ซ้ำกัน
เอาซ้ำกัน
สามเมตรห้าสิบดาวไลท์ครับ
โอเคออกแบบดาวไลท์
ดาวไลท์กับโฟมซาลาเปา
โอเคครับไปโซนที่สองครับ ในโซนที่สองทีมงานเราออกแบบไม้ห้องครัวก่อน นี่ห้องครัวนี่ออกออกสไตล์ขาวดำ แม่นบ่
แม่นครับ
อืมครับ
ของขั้ว
ตัวนี้ก็คือสิ่งเนาะ สิ่งพวก
ครับเป็นตู้ตู้ใส่ของ
เป็นตู้อ่าเบิ้งกันนะครับเขาออกแบบไว้ครับนี่ทีมงานอ๋อ
โอ้มีหยังบ่ได้ใส่หยังอันนี้เป็นลิ้นชักครับ
ครับนี่ทีมงานออกแบบ
อันนี้ก็เป็นตู้ว่างของซื่อๆ
สไตล์นี้ครับ
ครับสิ่งล้างจาน
ข้างบนสิ่งล้างจาน
เตา
โอ้นี่เป็นมิติใหม่ครับ
อ่าเป็นเตาเตาไฟฟ้าบ่ใส่แก๊ส
นะ เตาไฟฟ้าโอ้ระวังไฟดูดเด้อครับตอนแรกนึกว่า อ๋อเขาเอามานึกว่าลำโพง
อ่า
เออที่จริงเป็น
งูดูดควัน
หูดูดควันโอ้ในทดสอบทดสอบเสียง มาตรฐาน โซนนี้แต่ว่าห้องน้ำนี่ใหญ่ขนาดเลย เฮามักกว้างๆเนาะ
ครับ เนี่ยครับแบ่งเป็น
สไตล์เฮาออกแบบกว้าง
ส่วนส่วนแห้งกับส่วนเปียก
ๆอ่าไปแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกครับผม อืมออกมา อันนี้ก็สิเปิดประตูออกไปสิเป็นอ่าด้านหลัง
เนี่ยครับ
มีแผนครับ ตั้งใจว่าสิให้ทีมงานเฮ็ดเป็นหม้องกินลมชมวิว นะครับ บวกกับครับโซนนอกครับไป
ส่วนนอกก็จะเป็นหมองนั่งเล่น
อ่าโซนนอกเป็นหม้องนั่งเล่นครับ มาทัวร์ ครับหม้องนั่งเล่น
หมองนั่งเล่นบาร์กาแฟ
อ่าสภากาแฟนัดคุยธุรกอกและกิจ
เนี่ยเดี๋ยว บาร์กาแฟสิใส่นี่แหละนี่
อ่า
ยังไม่ได้ใส่อยู่นี่
โอเค
มีแต่โคมไฟใส่ไว้ก่อน
ครับ มุมนี้มีแผนในอนาคตข้างหน้าคือเฮ็ดสระว่ายน้ำ
แม่นแม่น
<laughs> โอเคครับโล่งรถเนาะ
ครับ
โอเค สวยงาม โอเค โอเค โอ้สวยสวย